หลังให้พวกเราอย่างนั้นมาทั้งชีวิต
แม่น
ท่านทำเพื่อพวกเราอย่างถึงที่สุดด้วยกำลังทั้งหมดที่ท่านมี
ฮัลโหล
มันอันตรายนะ รีบจอดข้างทางก่อนเถอะนะ เดี๋ยวพี่จะรีบไปหาเลย
ไม่ต้อง
37 ນາທີ 1 ຊົ່ວໂມງກັບ 37.
ตอนนี้ถนนโล่งมาก
โล่งเลยเหรอ
พ่ออย่าเพิ่งไปนะ ให้หนูไปหาก่อน ฟ้าท่านเมตตาเราเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อให้เราได้ไปส่งท่านก่อนจากกัน พ่อ หนูอยู่นี่นะพ่อ หนูอยู่ตรงนี้ พ่อ หนูอยู่นี่นะพ่อ พ่อไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นนะ พ่อ หนูขอโทษจริงๆ นะพ่อ พ่อ พ่อ หนูรักพ่อนะ
ผมขอโทษนะพ่อ พ่อครับ
ไม่
I'm from Laos.
ใบหน้าของเราที่พ่อได้เห็นครั้งสุดท้าย
ยิ้มในวันที่ส้มไม่หวาน
คือใบหน้าแห่งความเศร้าที่ชีวิตนี้ไม่เคยได้เห็น
ຂອບໃຈ.
น่าจะดูแลตัวเองดีๆ ทำไมพี่ถึงแก่เร็วแบบนี้
แต่เธอยังเหมือนเดิมเลย
ฉันก็แก่ลงเหมือนกัน
ลืม
ไม่เลย
Thank you.
ตลอด 50 ปี ในสายตาพี่เธอยังคงเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยนเลย
ในชีวิตของเด็กหนุ่ม มีเด็กสาวอยู่คนหนึ่ง ตลอดชีวิตของเด็กหนุ่ม เขาปกป้องโลกของเด็กสาวสุดหัวใจ ที่รัก ขอบคุณนะ พี่ใช้ชีวิตมาอย่างดีแล้ว เราทำดีแล้ว
มันดีแล้วใช่ไหม
โอ้ Thank you.
ได้ใช้ชีวิตอยู่กับพี่ มันดีแล้วใช่ไหม
เท่า
ຕົວ Thank you so much ປະ?
เท่านี้ก็ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว
พ่อมองเข้าไปในดวงตาใครคนนั้น ผู้ฝังลึกในจิตวิญญาณ เป็นครั้งแรกที่พ่อได้หลับแล้วนอนตื่นสาย พร้อมกับทิ้งของขวัญสุดท้ายเอาไว้
พ่อเขาอยากให้แกเป็นคนเก็บไว้
เงินที่ฉันเคยส่งมาให้ที่บ้านตลอดหลายปี พ่อไม่เคยใช้มันเลยสักครั้ง
พ่อแกไม่เคยถอนเงินเลย แต่ก็คอยดูยอดเงินในบัญชีนั้นตลอด เขาบอกว่าดูแล้วมันชื่นใจที่เห็นลูกสาวให้เงินทีละเป็นแสนๆ
ອີ່ຫຍັງບໍ່ເຂົ້າໃຈ. ແມ່ນ
ทำไมถึงไม่ใช้
ບໍ່ມີບ່ອນໃດທີ່ຈະແບບດີເລີຍ.
เขาว่าแค่แกส่งมา 100,000 วอน ใจเขาก็เป็นสุข
ຊິຕອບວ່າແນວໃດ?
วอนแล้ว
ບໍ່ ຊິຕອບວ່າແນວໃດ?
ลำพังตัวเขาก็มีแค่ตู้เสื้อผ้าตู้เดียว